กรมพัฒนาที่ดิน ภูมิใจเสนอ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่ง สารเร่งการผลิตปุ๋ยหมักใช้แล้วจะหลงรักซุปเปอร์พอดอหนึ่ง วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นกองปุ๋ยหมักแบบนี้ นี่คือของที่เราต้องใช้เศษพืชแห้งมูลสัตว์ปุ๋ยไนโตรเจนและสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่ง สำหรับเกษตรอินทรีย์เราแนะนำน้ำหมักชีวภาพจากปลาเก้าลิตรเป็นแหล่งไนโตรเจนให้กับจุลินทรีย์ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งมีจุลินทรีย์แปดสายพันธุ์ช่วยเร่งการย่อยสลายวัสดุให้กลายเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างรวดเร็วทันใจ เอาสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งเทลงในน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็คนค้นคนเพื่อปลุกจุลินทรีย์ให้ตื่น อ่ะน้ำที่ผสมเสร็จแล้วก็เอามาอาบเอ้ยไม่ใช่เอามาราดลงบนกองปุ๋ย ย่ำกองให้พอแน่นเพื่อรักษาความชื้นและให้จุลินทรีย์ทำงานได้ทั่วกองนำมูลสัตว์มาโรยลงบนกองวัสดุช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ตามธรรมชาติและเพิ่มธาตุอาหารให้ปุ๋ยหมักได้ดีตามด้วยปุ๋ยไนโตรเจนหรือน้ำหมักชีวภาพปลาเป็นอันว่าเสร็จชั้นที่หนึ่ง ส่วนชั้นที่สองและสามเราก็ทำแบบเดิมอย่าลืมตั้งไว้ในที่หลบแดดหลบฝนด้วยนะ กลุ่มจุลินทรีย์ที่เราราดลงไปจะทนความร้อนในกองปุ๋ยหมักและเจริญได้ดีที่อุณหภูมิ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส จุดนี้สำคัญสุดๆต้องหยุดดู กองปุ๋ยหมักจะต้องมีความชื้นอยู่เสมอจะปล่อยให้แห้งเหงาเฉาเหี่ยวไม่ได้นะครับ ถ้ากำวัสดุและคลายออกแล้ววัสดุแห้งร่วนคือใช้ไม่ได้ต้องรดน้ำเพิ่มแต่ถ้ากำวัสดุแล้วคลายออกแล้วมีน้ำติดที่ฝ่ามือแสดงว่าใช้ได้ หรือถ้ากำวัสดุแล้วมีน้ำไหลออกจากง่ามมือแสดงว่ามีน้ำมากเกินไปให้เว้นระยะการรดน้ำให้นานขึ้น แล้วทุกอาทิตย์ก็ต้องคอยกลับกองปุ๋ยหมักแสนรักเพื่อระบายอากาศและเพิ่มออกซิเจน ผ่านไป สองถึงสาม เดือนเราจะได้ปุ๋ยหมักที่มีสีดำหรือน้ำตาลเข้มเปื่อยยุ่ยไม่มีความร้อนมาบำรุงดินให้ร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีมีธาตุอาหารครบแบบไร้สารเคมีเพิ่มเงินในบัญชีดีต่อพืชดีต่อใจแบบนี้จะไม่รักได้ยังไงอะเนาะเนาะ ติดต่อขอรับสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งได้แล้ววันนี้ที่สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดินศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินและหมอดินอาสาทั่วประเทศ